เปิดรายชื่อ สิบหก ชาติ ฟีฟ่า คอนเฟิร์มลุยศึกฟุตซอลหญิงชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบห้า ที่ฟิลิปปินส์ สหพันธ์ฟุตบอลนานาชาติ ฟีฟ่า ออกมาประกาศทีมที่จะได้สิทธิ์เข้าร่วมการแข่งขันฟุตซอลหญิงชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบห้า ที่ประเทศฟิลิปปินส์จะรับหน้าเสือเป็นเจ้าภาพในช่วงปลายปีนี้อย่างเป็นทางการ โดยภายหลังจบการแข่งขันฟุตซอลหญิงชิงแชมป์เอเชีย สองพันยี่สิบห้า ที่ประเทศจีน ทำให้ได้เข้าร่วมแข่งขันครบทั้ง สิบหก ทีม หลังรอโควต้าทีมจากทวีปเอเชีย สาม ทีม ประกอบด้วยญี่ปุ่น แชมป์เอเชีย ไทยรองแชมป์ และอิหร่านทีมอันดับ สาม ซึ่งทัพโตเล็กสาวไทยได้สิทธิ์ผ่านเข้าเล่นฟุตซอลโลกในฐานะรองแชมป์เอเชียถือเป็นการเข้าร่วมแข่งขันฟุตซอลโลกเป็นสมัยที่สองในประวัติศาสตร์หลังหนแรกเข้าแข่งขันเมื่อปี สองพันสิบ ที่ประเทศสเปนรับหน้าที่เป็นเจ้าภาพ รายชื่อ สิบหก ทีมที่จะได้สิทธิ์ลงแข่งขันฟุตซอลหญิงชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบห้า เจ้าภาพ ฟิลิปปินส์ ทวีปเอเชีย ญี่ปุ่น ไทย อิหร่าน ทวีปยุโรป อิตาลี โปรตุเกส สเปน โปแลนด์ ทวีปแอฟริกา โมร็อกโก แทนซาเนีย ทวีปอเมริกา บราซิล อาร์เจนตินา โคลอมเบีย ทวีปอเมริกาเหนือกลาง แคนาดา ปานามา ทวีปโอเชียเนีย นิวซีแลนด์ สำหรับการแข่งขันฟุตซอลหญิงชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบห้า ที่ประเทศฟิลิปปินส์ จะรับหน้าเสือเป็นเจ้าภาพ จะทำการแข่งขันกันระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน ถึง เจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด